สวัสดี people วันนี้ฉันจะพาพวกนายมาดูฟาร์มแกะของฉัน ที่ฉันลงทุนนำเข้าจากอิตาลี บนเนื้อที่กว่า สามพันห้าร้อย เอเคอร์ของฉัน มันดูอาจจะไม่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่แต่ฉันใช้เงินซื้อมาในราคา เจ็ดล้านดอลลาร์ มันเป็นเงินเก็บของฉันที่มี นี่ดูบรรยากาศซะก่อน มันดูโอเคมากเลย วันนั้นฉันขับเครื่องบินส่วนตัวของฉันผ่านมา ฉันมองลงมาแล้วมันดูสวยดี ฉันชอบมัน ฉันก็เลยตัดสินใจซื้อมัน เพื่อที่จะสร้างฟาร์มแกะของฉัน ฉันหวังว่าพวกนายจะชอบมันเหมือนที่ฉันชอบ นี่ลอร่าภรรยาของฉันยังไม่รู้เรื่องนี้ ถ้าเธอรู้ ฉันว่าเธอคงว่าฉันบ้าไปแล้วแน่ๆเลย สำหรับวันนี้ ฉันขอตัวพาจิงโจ้ไปอาบน้ำก่อน ไว้โอกาสหน้าฉันจะพาพวกนายไปทัวร์ที่ไหนนั้น โปรดติดตาม บ๊ายบาย my love.